สวัสดีครับผม แฟนเพจแฟนคลับ FC สู่ขู่สู่คนมื้อนี้กาเป็นมื้อวันที่ 12 เดือนมีนาคมพ.ศ. 2565 ครับ พา FC พาแฟนคลับมาเบิ่งงัวอยู่กลางทงไฮ่ทงนา เป็นงัวแม่ลูกลูกแม่เนาะครับเนาะ ลูกเพิ่น3-4 เดือนค้าอยู่นี่นะครับ เดือนที่ 4ค้าอยู่นี่ครับลูกเพิ่น ความสูงแม่เพิ่นเนาะครับเนาะ145บวกขึ้นไปครับผม อ๋อมันสิเริ่มมีอาการติดสัดบวกคืออยากเกิมลูก เบิ่งบรรทายเพิ่นครับผม145ถึง150เนาะครับเนาะ บรรทายลูกเพิ่นจับได้บายได้รูปได้คำได้ครับผม ว่าแม่ลูกคมนี่เนาะครับเนาะหางเลือกหางลำดีครับ ในด้านราคาได้ครับ เปิดเลยนะครับเด้อ ในด้านราคานี่ก็เปิดไว้บ่หลายเนาะครับเนาะ110,000ถ้วนๆครับผม แฟนเพจแฟนคลับ FC ก็ถือว่าเปิดไว้ราคานี่คือเปิดถือแท้หัวเจ้าเจ้า ต่อได้บ่เนาะต่อขึ้นได้บ่เนาะได้อยู่เด้อครับเด้อ แฟนเพจแฟนคลับ FC อยากต่อขึ้นก็ต่อได้เนาะครับเนาะ คือว่ามันแพงโพดก็ต่อลงเอาเด้อครับเด้อ เปิดโอกาสให้ FC ของหัวเจ้าเจ้าต่อได้ถึง2-3ทางเนาะครับเนาะ ต่อขึ้นก็ได้ต่อลงก็ได้ครับผม คันว่าแพงไปหน่อยก็ต่อลงเอาหน่อยเนาะครับเนาะ เปิดโอกาสให้ FC ของหัวเจ้าเจ้าต่อรองได้นะครับงัวแม่ลูกคมนี่ คลิปมื้อนี้ก็มีอยู่2คมนะครับเด้อ110,000เปิดไว้ราคาซ้ำกันเนาะครับเนาะ มีอยู่2คมครับผม นี่ละคมหนึ่งครับ110,000คือกัน โอ้นะครับ อยากตากแดดละวันครับ คนไทยคลิปอยู่ห่มเนาะครับเนาะ ตอนนี้ เพิ่นครับเบิ้งเพิ่นยางตากแดดไว้ทั้งแม่ทั้งลูกครับ งัวว่าย่านแดดนะครับเด้อบ่คือควายพุ่นนะครับ ไปโชว์หุ่นนางงามเพิ่นละบัด แม่เพิ่นครับบัด ย่างไปไกลเติบอยู่เด้อครับเด้อหัวเจ้าซูมเข้ามาเนาะครับเนาะนี่ก็ได้ ไปแข่งตากแดดกับงัว ก็สิบ่ไหวครับผม เดี๋ยวจังพาแฟนเพจแฟนคลับไปเบิ่งไกลๆอีกเทื่อนึงเด้อครับเด้อ ตอนนี้บรรยายสรรพคุณเพิ่นได้จักเล็กจักน้อยก่อนครับมารับประกันนี้อย่างเนาะครับเนาะ ในด้านรับประกันงัวแม่ลูกคมนี่ก็รับประกัน ขาทกขาถอนตามธรรมเนียมนะครับผม ขาทกขาถอนหางมกหางดอกเนาะครับเนาะรับประกันให้ครับผม ชัวร์ๆเลยเนาะครับเนาะในด้านขาทกขาถอนก็รับประกันให้ครับ ในราคาที่เปิดไว้ก็ย้ำอีกเทื่อนึงครับ110,000 บาทถ้วนๆเนาะครับเนาะ ต่อขึ้นก็ได้ต่อลงก็ได้คือเก่า ในด้านจัดส่งกับหัวเจ้าจัดส่งให้ฟรีนะครับเด้อ ในราคาที่หัวเจ้าเปิดไว้ให้แฟนเพจแฟนคลับพิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะ ตัวลูกเพิ่นก็ว่า KF31 นะครับแต่ว่าใบหลอด เพิ่นบ่มีเนาะครับเนาะ แต่ว่าเงาหางใหญ่ครับตัวลูกเพิ่นน่าจะเป็น KF31 อยู่ครับ ลำตัวก็ดี
หลานเขาเจ้าเล่น
หลานเขาเจ้าเล่นเด้
<coughs> หลานตีทิ่ม
ส่วน อ๋อนั่นน่ะบ้านเฮาส่วนมากแนวนั้นฮู้วัด สมติดแล้วกันจังซั่นน่ะ ส่วนมากทางบ้านฮั้วเฉาเย่าก็สิแนวนี้เด้อครับเด้อส่วนมากเนาะครับเนาะ สิบ่ค่อยสนใจเรื่องใบเรื่องหลอดหรอกครับผม เพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้ หวังว่าสิไปเฮ็ดงัวเอฟเนาะครับเนาะสมติดแล้วเพิ่นก็ปล่อยเลยแหละครับ หลายๆหม่องหลายๆบ่อนก็สิเป็นแบบนี้นะครับผม บางหม่องบางบ่อนก็ เก็บไว้ก็มีอยู่ครับผม นั่นก็คืองัวที่ว่าอยู่ฟาร์มเขาเจ้าเนาะครับเนาะ ที่ว่าเขาเจ้าเลี้ยงจริงๆจังๆแต่ว่าราคานี่ สูงเป็นสูงนะครับคันแนวนั้น ถ้าฟาร์มเขาเจ้าเนาะครับเนาะ นี่ก็ราคาบ้านๆเฮานะครับ งัวแม่ลูกคมนี่ ราคามิตรภาพราคาบ้านๆเลยครับงัวแม่ลูกคมนี่ เมื่อเท่านั้นครับทางพอฟัง ในด้านรับประกันก็ย้ำอีกทีนึงครับผมจังไปเบิ่งไกลๆเนาะครับเนาะ ขาทกขาถอนหางมกหางดอกรับประกันให้ครับเนี่ย เดี๋ยวจังไปเบิ่งไกลๆน้ำกันเนาะครับเนาะครับเนาะ เอาลูกเพิ่นขี้คร้านนะครับนอนละบาด สาวสำน้อยขี้คร้านครับผม เอาละครับ วันนี้สิพาแฟนเพจแฟนคลับไปเบิ่งไกลๆเด้อบ้านครับ ไปน้ำกันเลยครับผม ไกลเติบอยู่เด้อครับผมซูมเข้ามาเนาะครับเนาะ ไปเบิ่งไกลๆจ่อๆกันครับ เพลงเขาร้องเนาะครับเนาะ แม่บอกไปนาเจ้าว่าย่านขี่ไก่เดียนว่าซั่นเพิ่นว่า เพลงเขาร้องนะครับเนาะ บัดส่งให้เรียน ติดรอก็บ่ไปแก้ บ่อยากแก้แล้วเนาะครับแก้รอ แก้ยาก มันก็คือแก้ผ้าแก้เสื้ออาบน้ำนะครับ อันแก้ผ้าแก้เสื้ออาบน้ำก็ยังพอทนนะครับเนาะแก้ง่ายอยู่ ติดรองแก้ยากเติบเลยครับ นั่นครับเบิ่งใกล้ๆแล้วบัดครับ พิสูจน์เบิ่งใกล้ๆเนาะครับเนาะ ไกลแล้วเข้ามาอีกนิด ชิดแล้วเข้ามาอีกหน่อยนะครับบัด นี่ครับความสูงแม่เพิ่นอยู่ที่145บวกขึ้นไปถึง150เด้อครับเด้อ หางเล็กหางลามดี กีมินั่นแหละครับ ซุปเปอร์ดับเบิลดำครับ คอเขาดำ แข้งขาคอเขาใหญ่ครับผม เบือดำอีกต่างหากเนาะครับเนาะ แล้วได้กับหัวแม่นี่ก็เรื่องบดๆนี่บ่บกพร่องหมองได้แล้วครับเด้อ เป็นงัวบดๆแล้วครับเนาะ สีอื่นแต้งแต้มบ่มีครับลึงคอลึงท้องนั่นนะครับ ตามที่แฟนเพจแฟนคลับเห็นเนาะครับเนาะ ในด้านกีบเดียวกีบเท่าก็ งามดีครับงัวแม่นี่ ลูกตัวที่สองนะครับเด้อลูกของเพิ่น ตัวรอผสมอยู่นี่กับตัวที่สามครับผม เป็นงัวโครงสร้างใหญ่ๆเนาะครับเนาะออกสไตล์ประมาณไทยใหญ่เฮาเลยครับงัวแม่นี่ งัวแม่ไทยน้อยไทยกลางเนาะครับเนาะ กลายพันธุ์ขึ้นมาแบบเป็นไทยใหญ่แล้วครับผม คุณนะครับคลิปใบหูเพิ่น ดำเป็นดำครับ คอเข้าดำมาเบิ่งลูกเพิ่นมันครับ บ่บกพร่องหม่องใดเด้อครับเด้อ ตัวแม่เพิ่นเนาะครับเนาะบดๆก็ได้ ขาทกขาถอนหางมกหางดอกรับประกันให้ เบิ่งตัวลูกเพิ่นคักๆก่อนมันครับพูดเลยครับคลิปใบหูเพิ่น ใบหูใหญ่ ดำดีพร้อมนะครับเด้อคลิปใบหูเพิ่น เงาหางก็ใหญ่ครับผมเชื่องดีเนาะครับเนาะ จอมก็อยู่ดีพร้อมครับนั่น เห็ดงัวงามได้ เขาตามตำรางัวงามเลยครับพูดนะครับ เงาหางเพิ่น KF31 จังได้กับบ่มีพลาดครับนี่คันแนวนี่เงาหางใหญ่ๆแนวนี่เนาะครับเนาะ เปิดไว้แม่ลูกคมนี่ก็ย้ำราคาอีกเทื่อนึงครับผม 110,000เนาะครับเนาะ ต่อขึ้นก็ได้ต่อลงก็ได้ นั่นนะครับหนาเพิ่นโหนกกับบานเพิ่นโหนกดีครับ จังได้ก็ KF31 แน่นอนครับนี่คันแนวนี่ แต่ว่าหันบ่มีใบมีหลอดเนาะครับเนาะหัวเฉียวยาวบ่หาใส่เด้อครับเด้อ
หนังสีมันก็ได้ KF3
แม่น สีต้นตัวเพิ่นเงาหางเพิ่นแข้งขาแม่น KF31 เบิด ถึงลึงคอลึงทองเพิ่นแม่นเบิด อย่างใน KF31 แน่นอนเนาะครับเนาะ
ขาใหญ่
หัวแม่
ขาใหญ่ไปเงิน
KF ทั้ง68ทั้ง31นี่แข้งขาใหญ่แท้ดิ นั่นนะครับเบิ่งเอาเลยครับแข้งขาคอเขาใหญ่ ลึงคอลึงท้องหนาเป็นหนาย่นเป็นย่นเนาะครับเนาะ นั่นนะครับเบิ่งเอาเลยครับเบิ่งรอบตัวเพิ่นอีกเทีนึงครับลูกสาวเพิ่น กีบเล็บกีบเท้างามดีครับ เงาหางใหญ่คุณนะครับเบิ่งเอาเลย งูครบเครื่องเงินบดๆดีนะครับทั้งแม่ทั้งลูกเนาะครับเนาะบ่บกพร่องหมองได้ครับ ในด้านที่ว่าเป็นงูบดๆเนาะครับเนาะ บ่บกพร่องแม้แต่จุดเดียว ดูนะครับเบิ่งไกลๆจังน้อยบัดครับเบิ่งไกลไปชิดโตละ นั่นนะครับตัวลูกเพิ่นก็ได้ นั่นนะครับตัวแม่เพิ่นก็ได้ เอาละครับคลิปนี้เคยเบิ่งย่างจูใจเนาะครับเนาะย้ำราคาอีกทีนึงครับผม110,000รับประกันขาทกขาถอนหางมกหางดอกให้แล้วครับเด้อ เพจเพิ่นดีเนาะครับเนาะบ่มีหอยเย็บครับผม ปลอดภัยไร้กังวลเนาะครับเนาะคลิปนี้ก็จบไว้ซ้ำนี้แหละครับผม ขึ้นมักอยากได้โทรก่อนได้ก่อนคือเก่าครับผม โทรด่วนได้ด่วนในด้านจัดส่งก็ฟรีครับผม ในราคาที่ฮั้วเฉ่าเย่าเปิดไว้ให้เนาะครับเนาะ ภาคอื่นๆก็ส่งนะครับเด้อ รวมพลังหารสองเนาะครับเนาะ ภาคอื่นๆก็ได้ คลิปนี้ก็จบไว้ซ้ำนี้แหละครับผมสวัสดีครับ